เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อ พันเอกจอห์น ฮันนิบาล สมิธ รวบรวมทีมสุดยอดนักรบเพื่อปฏิบัติภารกิจลับในอิรัก
โชคดีกับพรุ่งนี้
A-Team ได้รับมอบหมายให้ไปชิง
ของประเทศอิรัก
แท่นพิมพ์ธนบัตรของกองทัพสหรัฐ
จุดที่นายจะเข้าไปมันอยู่ใต้โรงแรม
ที่ถูกขโมยไปแต่หลังจากทำภารกิจสำเร็จ พวกเขากลับถูกหักหลัง
ที่มีการควบคุมอย่างแน่น
และใส่ร้ายว่าขโมยแท่นพิมพ์เสียเอง
เป็นระยะเวลา10 ปี พวกคุณทุกคนที่นี่
ทำให้ทั้ง 4 คนต้องติดคุกทหารและถูกยศปลดจากกองทัพแต่ A-Team ไม่ยอมง่ายๆ
ถูกริบยศคืน และถูกออกจากราชการ
ฮันนิบาลวางแผนแหกคุกอย่างแยบยลและเรียกสมาชิกในทีมให้มารวมตัวกันอีกครั้ง
บังเอิญข้าฟื้นขึ้น
เป้าหมายของพวกเขาคือการตามล่าตัวการที่หักหลัง เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงและล้างมลทินให้ตัวเอง พวกเขาจึงต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว และต้องหลบหนีการตามล่าจากทั้งเจ้าหน้าที่รัฐ และคู่แข่งที่เป็นทหารรับจ้างไปพร้อมๆกัน ในที่สุด A-Team ก็สามารถวางแผนที่ซับซ้อนเพื่อต้อนตัวผู้บงการตัวจริงที่อยู่เบื้องหลัง
ฉะนั้นนายอยู่ห่างที่สุดจากสถานที่เกิด
การหักหลังพวกเขาได้สำเร็จ พวกเขาถูกจับในฐานะผู้บริสุทธิ์ ที่กลับมาทวงคืนความยุติธรรมได้สำเร็จ และก็พร้อมที่จะกลับมาสู่การทำภารกิจ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ฉันไม่ทราบเลยค่ะท่าน
และใช้ความบ้าบิ่นที่ไม่มีใครคาดคิดเปิดโปงความจริงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ระดับสูง แม้จะต้องยอมถูกจับกุมอีกครั้งแต่คราวนี้ พวกเขาถูกจับในฐานะผู้บริสุทธิ์ที่กลับมาทวงคืนความยุติธรรมได้สำเร็จ
เยี่ยม ฉันชอบที่สุดตอนที่แผนสำเร็จ